ครับสวัสดีครับวันนี้ผมพินิจนะครับจะพาพี่น้องเกษตรกรมาเยี่ยมชมไร่มันสำปะหลัง พันธุ์เกล็ดมังกรจัมโบ้กันนะครับซึ่งขณะนี้อายุมันนะครับ ได้ประมาณสี่เดือนนะครับ สี่เดือนพอดีนะครับ ซึ่งแปลงที่ผมถ่ายทำอยู่นี้ เป็นแปลงที่ต่อจากแปลงแรกนะครับ ที่ลงในเทปงึดมันสำปะหลังพันธุ์มันเกล็ดมังกรจัมโบ้นะครับ อันนี้คือแปลง ที่เราถ่ายทำกันในวันนั้นที่อายุ สองเดือนครึ่งนะครับวันนี้เรามาดูกันว่ามันที่ครบอายุสี่เดือนแล้ว โดยปลูกระบบธรรมดาดูนะครับสภาพ ความแห้งแล้งโดยไม่มีระบบน้ำหยดนะครับ แล้งมากนะครับดูดินสภาพดินทรายนะครับ แล้งมากนะครับ ดูครับ ดูสภาพของดินทรายนะครับ แต่เราจะมาพิสูจน์ หัวของมันเจ็ดมังกรจัมโบ้ ว่ามันเป็นยังไงใน ขณะที่สภาพดินแห้งแล้งอย่างนี้ครับมาดูหัวของเขานะครับว่าการเจริญเติบโตของหัวเขาจะเป็นยังไงครับ นี่ครับดูสภาพเลยครับแห้งแล้งมากเลยครับ แล้งขนาดที่ว่าใบร่วงหมดเลยครับ ที่ที่เป็นดินทรายจัดนะครับจะเห็นเลยนะครับ ต้นมันแทบจะตายเลยครับยืนตายต้นเลยนะครับ นี่ครับ อ่า แต่เรามาดูหัวของเขากัน ว่ามันจะแตกต่างกับสายพันธุ์อื่นยังไงนะครับดูหัวของเขาครับอ่ามาดูเลยครับ นี่ครับลำต้นของเขานะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับลำต้นของเขาไม่สูงนะครับ อ่าเพียง สูงแค่เพียง เอิกนะครับ หัวไหล่ของผมนะครับ นี่ครับแค่ราวนมนะครับจะมาดูหัวของเขาครับหัวมังกรเจ็ดจัมโบ้ครับมัน นี่ครับ มันพันธุ์มังกรเจ็ดจัมโบ้นะครับหัวใหญ่มากเลยครับที่เทียบกับสายพันธุ์อื่นที่อายุสี่เดือนไล่เลี่ยกันไม่ได้อย่างนี้นะครับ อันนี้อ่ะผมจะเปรียบเทียบกับขวดน้ำให้ดูครับนี่ครับ ขนาดใกล้เคียงกันกับขวดน้ำนะครับ นี่ครับ ห่างกันไม่มากครับนี่อายุแค่สี่เดือนนะครับพันธุ์มันเกล็ดมังกรจัมโบ้ครับ หัวใหญ่ดกยาวนะครับอันนี้อายุสี่เดือนนะครับ แล้งมากๆครับสภาพ อากาศครับแล้งมากเลยนะครับ แต่เขาสามารถให้การลงหัว สร้างแป้งได้ตลอดเวลา คือนี่ครับ ลักษณะของลำต้น ลำต้นไม่สูงครับมันอายุแค่สี่เดือนนะครับ แต่ ถ้าเทียบกับสายมันพันธุ์อื่นของเราที่เกษตรกรพี่น้องไปปลูกนะครับ อันนี้ ก็จะประมาณ แปดถึงเก้า เดือนนะครับถึงจะได้หัวขนาดนี้ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นนะครับอันนี้คือสายพันธุ์เกล็ดมังกรจัมโบ้นะครับ อ่าดูนะครับหัวของเขาใหญ่ดกยาวนะครับเรามาดูอีกต้นหนึ่งว่ามันจะเป็นเหมือนกันไหม ครับ อ่า อีกต้นนี้เหมือนกันนะครับใหญ่ดกยาวนะครับหัวมังกร นี่ครับหัวใหญ่นะครับอู้หัวใหญ่มากเลยครับ ยังไปอีกได้เยอะครับเหลือเวลาอีกที่ผม จะขุดเขาขึ้นมาก็ประมาณอีกสี่ ถึงห้าเดือนครับ รอเขาอาจไม่แน่อาจจะ ถึงหนึ่งปีถึงสิบสองเดือนครับ ครับนี่คือเจ็ดมังกรจัมโบ้นะครับ ครับใหญ่มากเลยครับ ครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าก็ ถ้า มีเวลายังไงผมจะพามาเยี่ยมชม อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนอายุห้าถึงหกเดือนครับนี่แหละครับการเจริญเติบโตของเกล็ดมังกรไม่มีขั้วนะครับ เขาจะชิดเลยครับ การออกหัวของเขาการสร้างแป้งสร้างอะไรนี่ท่อลำเลียงนี่ใหญ่มากนะครับนี่ครับ ท่อหาจินใหญ่ อ่านี่ครับ นี่ครับดูแขนผมครับเทียบกับแขนผมอ๋อ นี่ครับ ใกล้เคียงกันนะครับท่านผู้ชม ครับ นี่แหละครับคือเรื่องของสายพันธุ์ ที่เราจะนำเสนอ ท่านพี่น้องเกษตรกรว่าความแตกต่างของสายพันธุ์นั้นสำคัญมากเลยครับถ้าพี่น้องเกษตรกร ท่านทำไร่มัน อยากได้ต้องการสายพันธุ์ดีๆผมขอแนะนำพันธุ์เกล็ดมังกรจัมโบ้เลยนะครับ ว่าการลงหัวของเขาการสร้างแป้งของเขานี้ดีมากนะครับนี่ครับดูการเจริญเติบโตนะครับ รอบๆไร่มันเลยนะครับครับ อ่าถ้าพี่น้องสนใจก็ โทรมาติดต่อผมได้นะครับที่พินิจนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า ศูนย์ สอง สี่ สาม ศูนย์นะครับ ไร่ซึ่งไร่นี้ตั้งอยู่ที่อำเภอนาเชือกนะครับจังหวัดมหาสารคาม อยู่ที่ตำบลสำโรงนะครับบ้านโพนทรายนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือแปลงที่ได้สี่เดือนของเราเรายังมีแปลงที่พร้อมจะขายพันธุ์อายุเจ็ดเดือนถึงแปดเดือนนะครับครับพี่น้องสนใจก็โทรติดต่อเรามาได้เลยนะครับนะ อ่าจะได้สายพันธุ์ดีๆที่ไปปลูกกันนะครับนะครับดูอีกครั้งหนึ่งครับ หัวเขาใหญ่จริงๆเลยครับดูสิครับหัวเขาใหญ่มาก เกล็ดมังกรจัมโบ้ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นไม่ได้อย่างนี้เลยนะครับ ผมทำมันมาก็เยอะนะครับไม่เคยเจออย่างนี้ อ่าสภาพดินแห้งมากเลยครับ สภาพดินเป็นทรายครับ หัวอายุ สี่เดือนนะครับท่านผู้ชมอ่า ถ้าอยากมาชมไร่กันก็สามารถติดต่อ ยังไงผ่านมากับผมได้นะครับวันนี้ก็ ขอลาพี่น้องเกษตรกรแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ